ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับคุณผู้ชมอากาศมันก็ร้อนแล้วบางจุดเนี่ยมันก็มีลมร้อนพัดไปพัดมาเราเตือนกันตลอดเลยนะครับว่าเป็นไปได้ไม่ควรจะจุดไฟเผาบริเวณที่เป็นหญ้าแห้งหรือว่าป่ารกร้างทั้งสิ้นเลยนะครับปรากฏว่ากลางอุทัยธานีเลยรอบนี้มีสองหนุ่มฮะคือรับเหมาปรับภูมิทัศน์แล้วปรากฏไปจุดไฟคือถางหญ้าเสร็จนะ
โอ้
จุดไฟคุมไม่อยู่เพราะว่าลมมันพัดแรงโอ้โห
โอ้
ลามไหม้ไปทั้งหมดยี่สิบไร่ด้วยกัน
โอ้โฮ
จากความต้องการที่จะจุดไฟเผาหญ้าแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วนี่ฮะมันลุกโหมกระหน่ำรุนแรงแบบนี้คือถ้าสมมุติว่าไฟมันลุกเฉยๆแบบไม่มีลมเนี่ยเราจะสังเกตว่าไฟมันก็ไหม้แบบนิ่งๆแต่พอมันมีลมแรงพัดมาเสร็จปุ๊บเปลวไฟคุณเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวมันก็ปลิวซ้ายเดี๋ยวมันก็ปลิวขวาสุดท้ายลามไหม้วอดไปทั้งหมดยี่สิบไร่ด้วยกันนะครับเกิดขึ้นเนี่ยใจกลางเมืองอุทัยธานีครับโดยคุณอภิชาติอายุสี่สิบปีก็เปิดเผยนะฮะว่าเป็นคนรับเหมาปรับปรุงภูมิทัศน์ฮวงซุ้ยเพื่อนคนงานอีกคนนึงก็มาช่วยกันด้วยถางหญ้าที่ปกคลุมเนี่ยให้มันดูสะอาดตาหลังถางเสร็จเนี่ยก็เลยจุดไฟเผาหญ้ากำจัดหญ้าที่ถางออกมาด้วยนะครับไม่คาดคิดเลยว่าลมมันจะพัดรุนแรงโอ้โหดูฮะ
อืม
บ้านแถบนี้กลายเป็นเมืองในสายหมอก
ไม่เห็นเลยอะ
สยองเลยอะ
เออ
หายไปเลยควันไฟมันปกคลุมแบบนี้เลยนะครับแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมันไม่ได้ร้ายแรงแค่ว่าลุกลามยี่สิบไร่เท่านั้นแต่ว่าไฟเนี่ยมันลามไปไหม้รถยนต์ฟอร์ดหมายเลขทะเบียนกไก่จจานแปดห้าห้าสี่ได้รับความเสียหายแล้วเป็นรถใครก็รถคนที่จุดไฟเผาฮะก็คุมไม่อยู่ไงจอดไว้โอ้โหดูฮะ
เอา มอดเลย
เหลือแต่ซากรถแบบนี้เออลมมันแรงมากเขายืนยันครับพัดเปลวไฟลุกไหม้ลามไปบริเวณด้านตัวหลังของเอ่อด้านหลังของท่ารถบขสจนเกือบจะไปไหม้บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
มอดหมด
สำนักงานสหกรณ์ครูก็อยู่ตรงนั้นอู่บริการล้างรถก็อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับระดมฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ก็คาดว่าไฟที่ลุกลามในครั้งนี้เนี่ยมันกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างไม่ต่ำกว่ายี่สิบไร่ครับ
ก็ ตัดหญ้าเสร็จไงผมก็ค่อยๆทำกองเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเผา
ครับผม
ทีนี้หน่อยพอนานปุ๊บลมก็โชก
อืม
ไปเลย
เอาไม่อยู่
ครับ
อืมรถรถรถนี่รถพี่ใช่ไหม
หมด รถผมครับ
อ๋อแล้วมามาตัดมากี่คนนะ
มาสองคนเนี่ยครับ
สองคนอ๋อครับผม
ก็พอลามนี่
โอ้โหดูฮะถ้าเกิดดับไฟไม่ทันไม่อยากคิดเลยนะเออ
ว่าบ้านนี่ไปหมดเลยนะแถว
ใช่มีคนปลูก
เออ
อ้าว
บ้านไว้ก็
ฮวงซุ้ยเหรอ
ก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ฮวงซุ้ยไง
อุ๊ยแล้วเพิ่งเชงเม้งอะ เมื่อวานน่ะ
ใช่
เออเขาก็เนี่ยบางจุดเขายังไม่ได้เชงไงเขาก็จะเตรียมเตรียมเอาไว้
โอ้โฮ
อ๋อ
ก่อนนะฮะเตรียมพื้นที่ที่มันรกร้างในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา
ให้มาดูสะอาดสะอ้านลูกหลานมาจะได้ดูและสบายตา
ใช
โอ้เรียบ่ร้อยเลย
ก็จะได้
พอเวลาเกี่ยหญ้าเสร็จก็ไปเผา
ใช่
โอ๊ยลามหมด
เอางานเข้าเลย
แล้วมันก็ลามเออจุดนี้ก็คือบ้านคลองลึกพัฒนา
เลย
โอ
ชุมชนที่เก้าตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สอบสวนอภิชาติคนเผานี่แหละแล้วก็
้
ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมาย เพราะว่าแค่จุดไฟเผาต่อให้เป็นกอหญ้าเล็กๆเนี่ยก็ผิดแล้วแล้วอันนี้ดันลามไปตั้ง
เออใช่
ยี่สิบ ไร่ ก็ไม่รู้ว่าโทษเนี่ยจะหนักหนาแค่ไหนครับ
โอ้แล้วตำรวจดำเนินคดีแบบเป็นตัวอย่างเลยนะแบบเนี้ย
ใช่ฮะ
อืม
โอ้
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุระทึกหนองจอกฮะหนองจอกคือกรุงเทพมหานครนะระทึกหนองจอกคือไฟมาไม่ได้บอกใครเลยอยู่ดีๆเนี่ยกำลังไลฟ์นะเอาบางบางคนหนึ่งเนี่ยไลฟ์ขายของอยู่ไลฟ์มาไลฟ์ไปข้างหน้าเนี่ยแทนที่จะเป็นข้าวของที่ขายครับไปไปมาต้องพาลูกเมียวิ่งหนีไฟหนีตายฮะ
โอ้นี่ไกลถึงรถแล้วเนี่ยไฟเนี่ย เร็วเร็วเร็วขับขับรถขับรถไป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 ไฟไกลถึงรถแล้วนี่ ไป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 ไล่เลยรถฟาดขับรถไปขับรถไปขับรถไป มานั่งอยู่ในรถไปไปให้ฟาดขับรถไปก่อนไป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  อยู่ในรถอยู่ในรถไปไปไปก่อน ไปก่อน อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
โห
ร้องเพลงเลย
อืม
ร้องเพลงเพื่อสยบความร้อนในใจแต่ไปแล้วลูกหลานลูกเมียไปแล้วมะเมอะนี่พาขึ้นรถไปก่อนแล้วฮะเรื่องของเรื่องบังเนี่ยกำลังไลฟ์ขายของอยู่บังนี่ชื่อขวามือเนี่ย
โอ้โฮ ครับ
ไลฟ์ขายเสื้อแบบแบบมุสลิมนะขายมาขายไปสักพักเดียวเฮ้ยกลิ่นมันอะไรเหม็นๆก็มองหน้ามองตากับเพื่อนที่ที่พี่น้องที่กำลังขายด้วยกันอยู่หันมุมกล้องไปเฮ้ยควันอะไรมาจากไหนเอาเขาเผาหญ้าหน้าบ้านไฟมันลามมาจะเข้าบ้านของบังอยู่แล้วครับงานนี้เนี่ยบังมุกมินหยีอุเซงเนี่ยกำลังหนีเนี่ยมองแล้วมองแล้วเริ่มมองแล้วจากนั้นแกก็จะหันกล้องไปดูเฮ้ยหันมาหันไปเหมือนจะสบายสบายเดี๋ยวมันก็คงดับสักพักไม่ดับพักใหญ่ไม่ดับคราวนี้แหละฮะใช้เวลาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะมันก็ไม่ดับและแปลว่าอะไรไฟเนี่ยมันกำลังลามมาข้ามถนนมา
เออ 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 อืม ครับ
คราวนี้แหละตัวใครตัวมันเลยก็ต้องบอกให้ลูกเมียให้ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขึ้นรถออกจากบ้านไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
โอ้โฮ
ต้องลุยไฟไปนะน่ะ
เออ
ถ้าหากแต่หากอยู่ในบ้านอันตรายจะมากกว่าดังนั้นพิจารณาแล้วลุยไฟไปน่าจะปลอดภัยกว่าเอาแล้วไม่ตามดับเพลิงเหรอตามแล้วแต่เขายังมามันคือดับเพลิงไม่ใช่โดเรมอน
ไม่ได้มาทันที
เออ
ไม่ใช่มาทันทีก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะฮะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆเข้าใจว่ามีมีพี่ดับเพลิงเนี่ยมาคอยสงบไฟอีกทีนะครับงานนี้บอกไว้ก่อนว่าระทึกก็จริงแต่ว่าไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายแต่ว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ระทึกที่หนองจอกกรุงเทพมหานครฮะ
นะ เออ โอ้เอาจริงๆหนองจอกตอนที่ไปเนี่ย เขาเป็นพื้นที่ป่าหญ้าเยอะมากนะ
ใช่
ยังคงเป็นพื้นที่ธรรมชาติเยอะมากๆไม่แปลกใจเลยอะคุณผู้ชมแล้วพื้นที่นี้น้ำมาก็ต้นหญ้านี่แหละ
อืม
ก็โดนใช่
รับน้ำพอเป็นช่วงฤดูแห้งๆแล้งๆแบบนี้ก็ตรงนี้แหละที่ไฟไหม้
ครับ